วันนี้จะมาสอนท่ายืดนะคะ ยืดกล้ามเนื้อร่างกายบริเวณหลังล่างขาแบบท่านอนนะคะ เหยียดขาตรงนะคะ หลังตรง กระดกปลายเท้าขึ้นค่ะ หลายๆคนเนี่ยใช้กล้ามเนื้อมัดนี้เหมือนกัน แต่พอไม่ได้ยืดอะค่ะ เหยียดขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะติดไปหมดเลย
You're listening to The Collection Room by Jongnow.
สวัสดีค่ะ มะนาวนะคะ แพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะ วันนี้จะมาสอนท่ายืดนะคะ ยืดกล้ามเนื้อร่างกายบริเวณหลังล่างขาแบบท่านอนนะคะ ให้กับแฟนๆ Jongnow นะคะ หลังจากตีแบดแล้วเมื่อยมาเราจะทำยังไงได้บ้าง ซึ่งเป็นท่านอนทั้งหมดเลย 5 ท่านะคะ ที่เราจะใช้ในการยืดกล้ามเนื้อก่อนนอนทำได้ทุกวันเลยนะคะ ท่าที่1นะคะ ก่อนที่เราจะล้มตัวลงนอนนะคะ ชวนทุกคนมายืดบริเวณขาด้านล่างนะคะ ทั้งหมดนี้เลย ก็จะยืดได้ตั้งแต่นี่เลยค่ะ กล้ามเนื้อตั้งแต่ส้นเท้าขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือยืดน่อง แล้วก็ขาท่อนบนด้านล่างตรงนี้นะคะ รวมถึงสะโพก แล้วก็หลังส่วนล่างได้ด้วยนะคะ ท่านี้นะคะก็คือให้เราเหยียดขาตรงนะคะ หลังตรง กระดกปลายเท้าขึ้นค่ะ ข้อควรระวังก็คือให้เข่าเราแนบชิดกับพื้นนะคะ ถ้าเข่าโก่งอย่างนี้ อันนี้ไม่ถูกนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอามือของเรานะคะ แบบนี้เลยค่อยๆกดไปตามขา พอถึงแล้วกระดกปลายเท้าเอามือแตะปลายเท้าได้เลยนะคะ แล้วก็เชิดตัวขึ้นเชิดหน้าขึ้น หายใจเข้าลึกๆ ท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ นิ่งค้างไว้นะคะ ประมาณ3ลมหายใจ อันนี้เราจะรู้สึกตึงบริเวณขาด้านล่างทั้งหมดเลยนะคะ นิ่งค้างไว้ แล้วก็ค่อยๆคลายออกมา ท่านี้ทำประมาณ3รอบนะคะ สิ่งสำคัญปลายเท้ากระดกเข่าแนบชิดติดกับพื้นก็จะได้ยืดเช่นเดียวกันมืออยู่ตรงไหนไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆเหมือนเดิมเลย คราวนี้ก่อนล้มตัวลงนอนอีกท่าหนึ่งนะคะ อยากให้เรายืดบริเวณขาพับในด้วยนะคะ ตรงนี้หรือว่าเขาเรียกกันว่าท่าผีเสื้อนะคะ ท่าผีเสื้อก็คือเราจะยืดขาพับในตรงนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยใช้กล้ามเนื้อมัดนี้เหมือนกัน แต่พอไม่ได้ยืดอะค่ะ มันจะค่อยๆเกร็งเนอะเวลาเราจะเหยียดขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะติดไปหมดเลย ตรงนี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่ควรทำเป็นประจำนะคะ ให้เราเอาส้นเท้าเอาขามาประคบติดกันแบบนี้นะคะ พยายามให้ส้นเท้าของเราอะค่ะอยู่ชิดตัวมากที่สุด แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันตึงไปไม่ไหวก็ขยับออกได้ เอาเท่าที่เราไหวแค่พอรู้สึกตึงนะคะ เวลาทำท่ายืดให้เรารู้สึกพอตึงพอ อย่าให้แบบว่าอุ้ยเจ็บทรมานทำไม่ไหว อันนี้ก็ไม่ควรนะคะ ใครทำได้เอาส้นเท้ามาใกล้ชิดติดลำตัวได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดันสะโพกดันก้นไปข้างหลังนิดนึงอย่างนี้ค่ะ หัวเข่าเราเนี่ยค่ะ ก็คือให้แนบชิดติดกับพื้นเนาะ ค่อยๆยืดลงไปเราอาจจะยืดข้างบนก่อน แล้วก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆแบบนี้นะคะ กดหัวเข่าลงก่อนยืดหัวเข่าแล้วเราก็มากระพือปีกผีเสื้อนิดนึงค่ะ เพื่อที่จะขยับบริเวณกล้ามเนื้อสะโพกนะคะ ให้เขารู้ตัวโอเค เรากำลังจะยืดนะ หรือจะมีการยืดนะคะ แล้วก็คราวนี้ค่อยๆยืดบริเวณขาพับในของเราและหายใจเข้าลึกๆ ยืดตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆโน้มตัวลงไต่แขนมาด้านหน้านะคะ ให้สุดเลยแล้วนิ่งค้างไว้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่อยๆดันตัวกลับมาช้าๆแบบนี้ค่ะแล้วก็จะเป็นการยืดบริเวณขาพับในนะคะก็สะโพกด้วยแล้วก็หลังล่างด้วยค่ะแบบท่านี้ก็ทำซ้ำ3รอบนะคะ ท่าที่3เป็นท่าแมวขู่ค่ะทุกคนอาจจะเคยเห็นบ้างแล้วในโยคะนะคะท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าที่เราใช้ยืดหลังล่างเนอะบางคนแบบตึงหลังล่างเยอะๆนะคะเหมือนแบบเวลาเราทำงานเราอาจจะนั่งหลังแอ่นไม่รู้ตัวนะคะท่านี้เอาไว้ยืดหลังล่างนะก็คือให้เรานอนเหมือนแมวเลยเหมือนแมวโก่งตัวอยู่บนพื้นเนาะแล้วเราก็หายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆหายใจเข้าแล้วก็เกร็งตัวขึ้นโก่งหลังขึ้น ข้อศอกนะคะแขนเราข้อศอกให้ขนานกับพื้นนะคะ90องศาหัวไหล่ก็ตรงกับศอกเรานะคะเท้าเราก็ให้เป็นเหมือนหัวเข่ากับสะโพกอะค่ะก็ให้อยู่ประมาณ90องศาเหมือนกันเนาะแค่อันนี้เลยค่ะโก่งหลังขึ้นแบบนี้เนาะสำหรับคนที่ตึงหลังเยอะๆหายใจเข้าออกลึกๆสบายๆแล้วก็ค่อยๆคลาย คราวนี้ยืดหลังล่างต่อเนื่องกันนะคะเราเปลี่ยนมานอนหงายบ้างจะเรียกว่าเป็นอีกท่าหนึ่งก็ได้ค่ะแต่ว่าเป็นยืดกล้ามเนื้อหลังล่างเหมือนกันก็เลยให้ทำต่อเนื่องกันไปเลยเราค่อยๆเวลาล้มตัวลงนอนให้ตะแคงตัวนะคะแล้วก็ค่อยๆล้มตัวลงนอนแบบนี้นะอย่าแบบว่าลุกตรงอย่างเงี้ยเลยอย่างเงี้ยมันจะเจ็บหลังล่างเราจะยิ่งบาดเจ็บนะคะสำหรับคนที่ปวดตึงอยู่แล้วเวลานอนหรือว่าทิ้งลงมาอย่างนี้เลยมันก็จะใช้กล้ามเนื้อหลังล่างเหมือนกันให้เราตะแคงตัวก่อนแล้วก็ค่อยๆดันตัวลงนอนแบบเมื่อกี้นะคะนอนสบายๆเนาะแล้วก็คราวนี้ให้เราเอาขาเราเนี่ยขึ้นมาแล้วก็กอดไว้ใต้พับเข่าสองข้างเลยค่ะสองข้างเลยอย่างนี้เนาะ คราวนี้เราจะรู้สึกว่าหลังล่างของเราอะค่ะมันแนบชิดติดกับเตียงและให้เราค่อยๆหมุนอย่างเงี้ยค่ะกลิ้งตัวยืดหลังล่างของเราแค่นี้ก็ช่วยผ่อนคลายได้แล้วนะคะหายใจเข้าลึกๆสบายๆแค่นี้เลยแล้วก็ยืดออกนะคะ คราวนี้เป็นท่าบิดสะโพกนะคะก็คือเราจะบิดลำตัวเพื่อจะยืดตรงบริเวณสะโพกแล้วก็หลังล่างอีกนะคะสมมุติเราจะบิดไปทางนู้นก่อนนะคะคราวนี้ให้เราเอาขาข้างขวานะไพ่ทับมาที่ขาข้างซ้ายแบบนี้นะคะให้ส้นเท้าเนี่ยอยู่ประมาณหัวเข่านะคะแล้วก็เอาแขนข้างซ้ายมาโน้มจับบริเวณหัวเข่าตรงนี้ยกหัวเข่าขึ้นมาเพื่อที่จะยืดสะโพกนะใครไปได้ไกลก็สูงได้อีกเลยใครไม่ไหวก็เอาเท่าที่เราไหวก่อนนะคะแล้วก็แขนข้างขวาเนี่ยให้เราเหยียดมาด้านนี้นะคะแล้วก็ยืดให้สุดเลยให้หัวไหล่เราเนี่ยพยายามแนบกดชิดติดกับพื้นไว้นะอันนี้เอามือข้างซ้ายกลับมายืดสะโพก แล้วก็บิดต่อไปเมื่อกี้แก๊ปไปแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็กดไหล่ไว้หน้าเราหันมองปลายมือข้างขวานะคะ อันนี้ก็คือจะช่วยยืดบริเวณสะโพกแล้วก็หลังล่างนะคะแบบนี้นิ่งค้างไว้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ3ลมหายใจคราวนี้สลับข้างค่ะสลับข้างเอาเท้าซ้ายไพ่มาด้านขวาบ้างนะคะเอามือขวามาจับที่หัวเข่าข้างซ้ายมือข้างซ้ายเราเหยียดไปด้านนู้นนะคะอันนี้จะหันหน้าไปทางนู้นเนาะเพื่อจะได้ยืดบริเวณด้านบนทั้งลำตัวเลยด้วย ไปสุดได้ยกขึ้นมา ยิ่งชันเข่าขึ้นเท่าไหร่นะคะ มันก็จะได้ยืดตรงสะโพกกับหลังมากขึ้นนะ แต่เอาเท่าที่เราไหว ประมาณ 10 วิหรือว่า 3 ลมหายใจเข้าออกนะคะ ที่ต้องให้เราหันหน้าไปทางนู้นด้วยเนาะ เพราะมันจะได้ยืดบริเวณหัวไหล่ด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเป็นตัวยึดนะคะ ให้อยู่ข้างล่างตรงเนี้ย เพื่อที่จะให้ตรงแกนลำตัวเนี่ยมันยืดได้สุดนะ เพราะมันต้องมีหมุดยึดข้างบนกับยืดข้างล่างอย่างนี้เนาะ หายใจเข้าออกสบายๆ 3 ลมหายใจ แล้วก็ค่อยๆคลายออก แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นท่าที่4นะคะ มาสู่ท่าที่5นะคะ อันนี้คือท่าปลาดาวค่ะ ท่าปลาดาวก็จะเป็นการนอนเหยียดแขนเหยียดขาออก 45 องศาเลยนะคะ เพื่อที่จะทำให้สรีระร่างกายของเราค่ะ หรือตัวแนวกระดูกสันหลังเนี่ยอยู่ในแนวที่ตรงอย่างถูกต้องนะคะ เพื่อคลายกล้ามเนื้อที่มันยึดติดกับกระดูกสันหลังของเราเนาะ แล้วก็ควบคุมลมหายใจค่อยๆคลายกล้ามเนื้อทั่วร่างกายก่อนที่เราจะนอนหลับไปนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันจากที่นอนหงายก่อนนะคะ คราวนี้กางขาออกเลย กางกว้างๆได้เลยนะทุกคน 45 องศาไปเลย แล้วก็กางแขนด้วยค่ะ ขึ้นไปให้สุดเลยแบบนี้เลย นอนแบบสบาย เหมือนจะลืมหมดแบบคลายความทุกข์ไปแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะหลับเนี่ยให้เราค่อยๆฝึกกำหนดใจของเรานะคะ ไปที่ปลายเท้าก่อนนะคะ เริ่มจากปลายเท้า ขยับเขาดูเล็กน้อย โอเค เขาเป็นยังไงบ้าง ยังอยู่ โอเคดี ไม่ปวดไม่ตึงใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆไล่ความรู้สึกนะคะ มาที่ส้นเท้า มาที่น่องของเรานะคะ ขึ้นมาที่หัวเข่า หัวเข่าให้พยายามแนบชิดติดกับพื้นเตียงนะคะ มาดูตรงสะโพกเราซิเป็นยังไง ติดกับพื้นเตียงดีไหม ค่อยๆขยับนะคะ ท่านี้เนาะเราจะพยายามให้เอวของเราเนี่ยอยู่แนบชิดติดกับพื้นนะ มันจะเหมือนกระดกสะโพกขึ้นนิดนึง เพื่อที่จะให้หลังล่างของเรานะคะ แนบกับพื้น หัวเข่าให้แนบชิดกับพื้นด้วย แล้วก็ค่อยๆขยับความรู้สึกเราขึ้นมา โอเค หลังแนบชิดติดกับพื้นแล้วนะ แล้วก็ขยับมาที่แผ่นหลังทั้งแผ่นเลย ขยับมาที่ด้านบน โอเค สะบักบ่าเราอยู่กับพื้น ไล่ขึ้นไปแขน ฝ่ามือเป็นยังไงบ้าง จับความรู้สึกเนาะ โอเค ยังดีอยู่ แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปที่คอของเรา ศีรษะของเรา หลังจากนั้นกำหนดลมหายใจ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ ทำค้างไว้อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ 5 ลมหายใจหรือ 1 นาทีก็ได้นะคะ ปล่อยไว้ยาวๆสบายๆได้เลย อันนี้ก็จะได้ยืดหลังแล้วก็สะโพกด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้สรีระร่างกายให้กระดูกของเราอยู่ในแนวที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เรียบร้อยค่ะ ก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นทุกคนก็นอนหลับฝันดีนะคะ ก็หลับได้เลยตามท่าที่ทุกคนถนัดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ อยากมาปรึกษาอาการกลุ่มอาการกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าปรึกษาการใช้ยาสมุนไพรก็สามารถติดตามนะคะมะนาวกับหมอชินได้ที่เพจนวดกับหมอนะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ Facebook เพจนวดกับหมอค่ะ หรือว่าโทรติดต่อที่เบอร์ 0813252453 ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากแฟนเพจนะคะของ Jongnow ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ กับเพจ Jongnow ค่ะ